นักเรียนคะในคลิปนี้เนี่ยครูดิวจะมาสอน สิบ ประโยคที่คนไทยเนี่ยเขาไม่ค่อยได้พูดกัน แต่ไม่รู้ว่าฝรั่งเขามีอีกหลายคำที่เขาพูดได้ แล้วใช้ทุกวันจริง ๆ ก่อนจะไปดูความรู้กันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะคำแรก ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยติดคำว่า I don't know ถูกไหมเป็นคำที่ง่ายสุดแล้วมันไม่ผิดเลยนะฮะ แล้วเราพูดทุกวันจริง ๆ แต่ฝรั่งเขามีอีก สี่ห้า คำที่เราใช้แทน I don't know แล้วดู professional แล้วดูเป็น native มากกว่า คือคำว่า
What's that strange music?
I have no idea.
He came in here once for advice, and I have no idea what he does outside this hospital.
I have no idea. I have no idea แปลว่าฉันไม่มีความคิดไม่มีไอเดีย ไม่รู้ในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เลย เมื่อกี้เขาบอกว่า he came in here once for advice, but I have no idea what he does outside the hospital แปลว่าเขาเข้ามาหาเนี่ยหนึ่งครั้งครั้งหนึ่งนะเพื่อขอคำแนะนำแต่ฉันไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำนอกโรงพยาบาลคืออะไรปะ I have no idea what he does outside the hospital เพราะฉะนั้นวันหลังนะ ถ้าต้องการพูดคำว่า I don't know ลองย้ำตัวเองนิดนึงว่า เฮ้ย ฉันพูดได้ดีกว่านั้น เดี๋ยวพูดคำว่า I have no idea อย่างเช่นมีคนถามว่า Do you know who he is? I have no idea. Where is the restroom? I have no idea. ฉันไม่รู้เลยอะฉันเป็นคนมาใหม่ ใช้แต่คำว่า I don't know แล้วฟังดูง่ายกว่าเยอะคำที่สองนะฮะคือคำว่าตอนนี้กี่โมง หลายคนน่าจะชินกับคำว่า what time is it ถูกไหมฮะ ซึ่งมันถูกต้องและแปลตรงมากค่ะ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้คำนี้เป็นหลักนะฮะ คือคำว่า do you have the time? Do you have the time? ถ้าแปลตรงมันจะแปลว่าคุณมีเวลาไหม ไม่ได้แปลแบบนั้นค่ะ Do you have the time? แปลว่าตอนนี้รู้ไหมว่ากี่โมงแล้ว
Excuse me. Do you have the time?
What, what's the time? Do you have the time?
เมื่อกี้เขาพูดว่า do you have the time แปลว่ากี่โมง เวลาตอบก็ตอบว่า it's four thirty ตอนนี้สี่โมงสามสิบแล้วนะ It's two o'clock ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันหลังนะ ถ้าจะเข้าไปหาฝรั่งเนี่ย แล้วถามเวลา excuse me, do you have the time? แค่นี้ฝรั่งก็ตอบเวลามาแล้วค่ะคำต่อไปคือคำว่า ยินดีที่ได้ทำสิ่งนี้นะ เห็นปะคนไทยจะใช้คำว่า nice to meet you ถูกไหมคะซึ่งเป็นคำที่ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่ามีวิธีที่แบบ formal กว่านั้น แล้วดู native มากกว่านั้นค่ะ เราใช้คำว่า
It's a pleasure to meet you too.
It's a pleasure to see you again, Missus Strong.
It's a pleasure to บวก verb ช่องหนึ่ง คุณลุงเมื่อกี้นะฮะเขาพูดว่า It's a pleasure to see you again แปลว่ายินดีมากที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ It's a pleasure แล้วบวก verb ช่องหนึ่ง ยินดีที่จะทำอะไรบวก verb ช่องหนึ่งตามหลังเลยค่ะ อย่างเช่น ยินดีที่จะได้ร่วมงานกับคุณนะ It's a pleasure to work with you. ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนคุณนะ It's a pleasure to be your friend. ยินดีที่จะได้กินข้าวด้วยกัน It's a pleasure to have dinner with you. แล้วแต่งประโยคได้เยอะมาก คำต่อไปค่ะคำนี้เนี่ยเราใช้เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าคนอื่นเขาทำงานอะไรนะฮะ ด้วยการถามว่าคุณทำอาชีพอะไร คนไทยส่วนใหญ่จะคิดถึงคำว่า What is your job ถูกไหมคะ แต่ไม่ค่ะ ฝรั่งเขาไม่ถามตรงขนาดนั้น เขาจะใช้คำนี้
So, what do you do for a living?
What do you do for a living?
เขาถามด้วยคำว่า What do you do for a living? What do you do for a living? อันนี้อาจจะแปลแปลกนิดนึงนะฮะ มันแปลว่า คุณทำอะไรสำหรับการเลี้ยงชีพค่ะ ซึ่งจริงๆคำนี้แปลได้ง่ายกว่านั้นคือ คุณทำอาชีพอะไร เขาใช้ประโยคนี้เลย What do you do for a living? เวลามีคนถามอย่างนี้กับเราเนี่ย แล้วเราจะตอบกลับไปนะ เราตอบว่า I am แล้วบวกอาชีพเลยค่ะ เช่น I am a teacher. I am a doctor. วันหลังเนี่ยจะถามว่า What is your job? ให้ถามว่า What do you do for a living? ดูเท่กว่าเยอะเลยอะประโยคที่ ห้า นะคะที่เราจะใช้บ่อยมากคือคำว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปส่งนะ เวลาที่เพื่อนฝรั่งเนี่ยเขาจะไป airport ไป bus station นะคะ เราอยากไปส่งเขา พูดว่าเดี๋ยวฉันไปส่งนะ เราจะพูดยังไงคะ ไม่ใช่ I will send you แน่นอนค่ะ อันนี้คือส่งไปรษณีย์ไม่เกี่ยวกันนะคะ แต่ว่าคำว่าเดี๋ยวฉันไปส่งนะ เราจะใช้ประโยคนี้
I'll give you a ride.
Come on, I'll give you a ride.
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าอะไรคะ I will give you a ride. I will give you a ride แล้วค่อยย่อคำว่า I will เป็น I'll give you a ride แปลว่าฉันเนี่ยจะให้การขี่สักอย่างหนึ่งกับคุณแสดงว่าเราจะไปส่งเขาค่ะคำนี้คือแปลง่ายๆว่าฉันจะไปส่งเธอเองนะ แล้วถ้าอยากจะบอกว่าไปส่งที่ไหนล่ะ จะบอกยังไงต่อ ถ้าจะไปส่งที่บ้าน เราแต่งคำว่า home เข้าไปข้างหลังค่ะ I'll give you a ride home. I'll give you a ride home. แต่ถ้าจะไปส่งที่อื่น ให้ใส่คำว่า to ตามด้วยสถานที่ค่ะ ตัวอย่างเช่น I'll give you a ride to the station. ฉันจะไปส่งที่สถานีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่ที่ airport นะ I'll give you a ride to the airport. I'll give you a ride to the airport. ประโยคต่อไปค่ะ ซึ่งครูดิวเนี่ยชอบใช้มากประโยคนี้คือแปลว่า ฉันไม่ค่อยชอบสิ่งนี้ค่ะ เราจะไม่ค่อยพูดคำว่า I don't like นะฮะหรือว่า I hate ซึ่งมันตรงไปค่ะคำว่า I don't like กับคำว่า I hate เนี่ยมันแปลตรงๆ แล้วมันก็ทำร้ายจิตใจฝรั่งนิดนึงนะฮะ แต่มีคำพูดหนึ่งที่เราสามารถพูดได้บ่อยๆ และพูดได้ทุกวันค่ะ คือคำว่า
Yourself. No, I'm not a fan of violence against women.
I'm not a fan, sorry.
I'm not a fan. I'm not a fan แปลว่าฉันไม่ใช่แฟนคลับสิ่งนั้น ก็คือฉันไม่ชอบสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ เขาบอกว่า I'm not a fan, sorry. ฉันไม่ค่อยชอบอะขอโทษด้วยนะ ทีนี้คำถามคือครูดิว ถ้าไม่ค่อยชอบอะไรเนี่ย สามารถขยายความได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ เราใส่ง่ายๆคือ I'm not a fan แล้วตามด้วยคำว่า of ตามหลังนะฮะ แล้วบวกหลัง of เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ อย่างเช่น ฉันไม่ชอบดราม่าเลยอะ I'm not a fan of dramas. ฉันไม่ชอบแมว I'm not a fan of cats. อันนี้จะดูsoft กว่าคำว่า I don't like cats นะฮะ เพราะมันแรงมากเลยอะทำร้ายจิตใจคนชอบแมว คำต่อไปค่ะ ถ้าเราต้องการแนะนำเพื่อนให้คนหนึ่งรู้จักเนี่ย หลายคนมักจะติดคำว่า let me introduce ถูกไหมฮะ ขอฉันแนะนำคนนี้แล้วกันนะ แต่จริงๆ เนี่ย มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เราใช้ได้ไวกว่า แล้วก็ฝรั่งเขาใช้บ่อยกว่า คือคำว่า have you met Have you met แปลว่าคุณเคยเจอคนนี้หรือยังนะฮะ หลังคำว่า met ให้บวกชื่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณมีเพื่อนชื่อว่าเจนนิเฟอร์แล้วก็ได้กับเพื่อนที่ชื่อว่าทอมถูกไหมฮะ แล้วก็บอกว่า Tom, have you met Jennifer? Tom, have you met Jennifer? แค่นี้ค่ะ เขาก็จะคุยกันต่อแล้วนะคะ
Lars, have you met Eric?
Not officially.
Have you met this guy in person yet?
ถ้าเราแนะนำเพื่อนในคำนี้เนี่ยสองคนนี้เขาจะ shake hand และคุยกันต่อเองค่ะ ประโยคที่ แปด ค่ะ เราใช้เวลาที่เราต้องการถามเรื่องอากาศนะฮะ หลายคนเนี่ยจะติดกับคำว่า how is the weather ถูกไหมคะมันง่ายเนาะเธอเนาะเฮ้ยอากาศเป็นไงบ้าง ซึ่งไม่ผิดเลยนะคะ แต่ครูดิวขอแนะนำประโยคนี้นะคะ ที่ฝรั่งเขาใช้กันบ่อยมากคือคำว่า what's the weather like in แล้วตามด้วยสถานที่ค่ะ What's the weather like in บวกสถานที่ตัวอย่างเช่น
What's the weather like in Chicago?
What's the weather like down there this time of year?
ผู้หญิงเขาบอกว่า What's the weather like down there this time of year? แปลว่าเนี่ยอากาศที่นั่นตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ตอบไปเลยว่า It's very hot. มันร้อนมาก It's freezing. มันหนาวมากเลยจนแข็งเลยค่ะ นี่เป็นประโยคนึงที่เราใช้พูดเวลาที่เจอหน้ากัน แล้วก็ไม่รู้จะคุยอะไรก็ Hey, what's the weather like in London? ถามได้เลย ประโยคที่ เก้า ค่ะ ประโยคนี้เนี่ยเราจะพูดก็ต่อเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือก็คือว่า คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม คนไทยจะติดคำว่า can you help me ถูกไหมครับ ซึ่งมันไม่ผิดเลยค่ะ แต่ว่ามีประโยคที่ดูโปรกว่านั้น ครูขอเสนอประโยคนี้นะฮะ Can you do me a favor? Can you do me a favor? สำนวนที่ว่า do me a favor เนี่ยคล้ายๆกับเราเนี่ยไปขอรบกวนให้เขาเนี่ยช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเรานะคะ ซึ่งไม่ใช่หน้าที่เขา แต่เราอยากให้เขาทำให้เราหน่อยค่ะ
Oh, Oscar, can you do me a favor?
Hey, um, can you do me a favor?
เมื่อกี้ก็ถามว่า can you do me a favor แล้วผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่า sure ได้เลย เวลาตอบนะฮะเราสามารถตอบเป็นคำว่า yes ก็ได้ ตอบคำว่า absolutely ตอบคำว่า of course แน่นอน หรือคำว่า sure ได้ชัวร์ตอบอะไรก็ได้ค่ะ ตอบได้หมดเลยนะฮะครูดิวแล้วถ้าเราช่วยเขาไม่ได้ล่ะ จะตอบยังไง ง่ายๆค่ะ ตอบไปเลยว่า sorry I don't think I can เป็นการปฏิเสธที่สุภาพมากค่ะ บอกไปเลยว่าขอโทษด้วยนะ ฉันเกรงว่าฉันจะแบบไม่สามารถช่วยคุณได้ แค่นี้ฝรั่งก็ไม่โกรธแล้วหรอกค่ะ แต่ถ้าไม่เป็นการรบกวนเนี่ย ขอแทรกขายหนังสือครูดิวก่อนนะคะ หนังสือ Conver พูดมันพันประโยคค่ะ เล่มนี้เนี่ยเหมาะคนที่อยากได้ภาษาเอาไปใช้ได้แบบทันที เปิดปุ๊บเนี่ยสามารถคุยกับฝรั่งได้เลยค่ะ และบอกเลยนะว่าประโยคเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะ หนึ่งพัน ประโยคในหนังสือเล่มเดียว รวม สี่สิบ สถานการณ์ แต่ละสถานการณ์เนี่ยมีคำพูดประโยคให้ถึง ยี่สิบห้า ประโยคให้เราเลือกเลยนะ ถ้าสนใจไปฟังประโยคที่ สิบ กันก่อน และประโยคสุดท้ายค่ะคำว่ายินดีด้วยนะคะ หลายคนจะใช้คำว่า congratulations ถูกไหมหรือว่า congrats ซึ่งมันคือคำที่ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆป่ะในหนังในละครเนี่ยเขาจะพูดคำอื่น ซึ่งไม่ใช่คำว่า congrats หลายคำมากค่ะ วันนี้ให้ถึง สองคำเลยอะคำแรกนะคำว่า nice going nice going คำว่า nice going นะคะมันใช้เวลาที่เราต้องการชื่นชมสิ่งที่เขาทำว่าเขาทำได้ดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย nice going คือแปลว่าทำได้ดีแล้วทำได้ดีมาก
Nice going. What is it? Horse?
อีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่า hats off hats off นะฮะ hats แปลว่าหมวกใช่ไหม off แปลว่าถอดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดว่า hats off คือเราถอดหมวกเพื่อจะยินดีกับเขานะคะ
Well, hey, hats off. They're beautiful. They look just like you.
ผู้หญิงเมื่อกี้เขาบอกว่า well hats off they're beautiful they look just like you ยินดีด้วยนะ พวกเขาเนี่ยหน้าตาสดใสงดงามเหมือนเธอเลย วันหลังเนี่ยถ้าจะพูดคำว่า congrats ก็พูดได้ค่ะ แต่พูดคำว่า nice going hats off อันนี้ก็จะดูแบบ native มากกว่านะคะ สรุปนะคะนี่คือ สิบ ประโยคค่ะ ที่เราสามารถใช้พูดเพื่อฟังดูให้เป็น native มากขึ้นค่ะ และเป็นประโยคที่ฝรั่งเขาใช้จริงในทุกวัน ถ้าจะในซีรีส์หรือในหนังเนี่ยจะได้ไม่งงนะ ถ้าอยากได้มากกว่านี้เนี่ยครูแนะนำค่ะ หนังสือ Conver พูดมันพันประโยค รวมประโยคเพื่อ conversation ถึง หนึ่งพัน ประโยคในเล่มเดียว สี่สิบ สถานการณ์ เดินไปไหน เปิดปุ๊บก็สามารถพูดได้เลย แล้วเรายังสามารถสแกนฟังเสียงเจ้าภาษาได้เลยนะคะ ใครสนใจทักเพจเข้ามาเลยค่ะ ใครได้เรียนรู้คำใหม่ๆ แล้วก็ชอบประโยคไหนบ้าง คอมเมนต์มาบอกครูดิวหน่อยนะคะ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งครูดิวจะ love มากค่ะ